ก็ นะครับ FC เสนานะครับ ขอบคุณมากเลยนะลูกนะที่มาขอพ่อถ่ายรูปแล้วก็ซื้อมะม่วงแล้วก็น้ำแล้วก็ข้าวมาให้กินนะครับ ก็ นะครับสายใหม่นะครับอยุธยานะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ นะครับที่ซื้อมาให้พ่อนะครับของน้องแพรวด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวแพรวมาก็ให้แพรว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตามสัญญาอีกหนึ่งรอบนะครับฝากระบบติ้งให้พ่อด้วยนะครับพ่อยังไม่ถึงเลยนะครับ ใครจะติ้งโดเนทรางวัลให้พ่อติ้งได้เลยนะลูกทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีครับ ดี90คนคนดูเพราะมัน ขึ้นรันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สวัสดีนะครับวันนี้แสดงที่วัดบางนมโคครับอำเภอเสนานะทุกคนนะครับ ตอนนี้แกก็ค่อยทยอยกันมาแล้วนะครับทุกคนนะครับ ใครอยู่ใกล้มาเที่ยวได้เลยนะครับวัดบางนมโคนะครับวันนี้ไม่มีค่าเก้าอี้นะทุกคน ปูเสื่อนะครับฟรีนะครับไม่เก็บตังค์นะครับ ทางวัดจะประกาศมาทุกๆปีนะครับไม่เก็บตังค์นะครับ เตือนใจสวัสดีพ่อศักดิ์ชัยสวัสดีครับสวัสดีคุณลูก ใครจะใจดีนะครับตรงนี้รางวัลทิ้งให้พ่อก็ทิ้งได้เลยนะครับธนาคารกรุงเทพนะครับดอกบัวนะครับ บัวบานอยู่นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ กินแล้วลูกกินแล้วครับมีคนซื้อข้าวมากินแล้วเขาก็เอาข้าวมากิน50กล่องขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะเจ้าภาพด้วยนะครับ ครับ FC 3นอนะครับใครจะติ้งให้พ่อก็ติ้งได้เลยนะจ๊ะ ไม่ได้เล่นลิเกมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้จะได้มีรางวัลติดกับเขาบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณเอา22 กุมภา 69มีงานเข้านะครับ22 กุมภา 69สวัสดีทุกคนนะครับ ใครใจดีมั้งเอ่ยฝากระบบทิ้งให้คุณพ่อด้วยนะครับ เพราะยังได้ไม่กี่ใบแดงนะครับแต่รอบที่แล้วในรอบนี้ เอาอีกสัก6ใบแดงก็พอแล้ว วันนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับเกล็กคลาอิดนะครับ ขออีกแค่6ใบแดงก็พอวันนี้เล่นดำดงเหรอพอยังไม่รู้เลยนะครับ ครับใบแดงนะครับ ได้สักอีกสัก6ใบแดงพอ <laughs> ได้15ใบแดงนะครับ เพราะอย่างนั้น ไม่กี่ใบเลยครับแต่รอบที่แล้ว ในรอบนี้สวัสดีครับพ่อ เพราะอย่างนั้นไม่กี่ใบเลยคืออะไรลูก แต่รอบที่แล้วในรอบนี้สวัสดี อ๋อ ครับคุณพ่อชัยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขออีก6ใบแดงพอละอีก6ใบแดงอ่ะนะครับอ่ะ ใครจะใจดีนะครับ เดี๋ยวให้ได้ก่อนให้ได้6ใบแดงก่อน นะครับขอบคุณนะครับใครใจดี FC น้องนุ่น FC น้องโน FC ลูกแนท นะครับ FC ลูกออยด้วยก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะทุกคน ขาวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ200คนคนละ20 บาท พอคนละ20นะจ๊ะทุกคนขอจอเข้าใจให้คุณพ่อด้วยนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมคือ200 กว่าคนสวัสดีนะครับ วองมาแล้วครับเข้าในเลยรถข้าวอะ วองเข้าในเลยครับเข้าเลย สวัสดีนะครับวันนี้มีลิเกใหม่มา3คนนะครับดาวไลฟ์หัวใจพ่อ มีครับ อาจจะเป็นที่ไมค์หรือเปล่าไม่ทราบนะ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวพ่อพาไปดูหน้าเวทีกันบ้างนะครับตอนนี้ฉากยังไม่มานะครับ ฉากยังไม่มานะครับ สวัสดีไปจอง ที่มาแล้วครับพ่อครับผมไปเจอกันนะครับ เข้าไปดินะ เข้าได้เข้าไปดิเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ เฮ้ยเขาว่าฝั่งนู้นนะ เอ๊ะ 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 นะ จอดทางนู้นเลยเข้าไปเลย เหยียบไปเลย วุ่นวายหน่อยหนึ่งนะครับเพราะที่รถตรงข้ามสวัสดีพ่อแม่ เข้าไปเลย แม่แม่หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบรถหน่อยนะครับ สวัสดีนะครับ นะครับ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับนะครับ ทุกคน ดูครับ FC ไม่ให้เข้าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเข้าไปเลย ใครบ้านรบทิ้งให้พ่อด้วยนะครับนิชาจะไม่มานะครับนะผม เข้าไปเลยเข้าไปเลย แม่ปูไว้ก่อนนะแม่นะเดี๋ยวค่อยนั่งนะแม่นะ
แม่จะเดินวนก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำบุญก่อน ทำบุญก่อนถูกหวยแล้วต้องทำบุญวนก่อนเมื่อยแม่นอน
ให้ดู FC ไปก่อน
ถูกหวยสองงวดละ
จริงเปล่า
ไว้ครูก็ถูก
เหรอมาติ้งเลยถ้างั้นติ้งให้พ่อเลย
ตอนนี้ รับเลี้ยงหลานไว้น้องมอสอ่ะ
ครับ
ขอรูดหน่อยดิพ่อขอรูดหน่อย
เดี๋ยว
ขอรูด นึกว่าเรื่องอะไร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ว่าจะไม่มาแล้วขอรูดทองพ่อมานะแม่พ่อตกใจนึกว่ารูดจริง พ่อสวัสดีค่ะ
นี่รุ่นพ่อ FC แบบนี้ นี่ สวยๆทั้งนั้น
อะไรคะวันนี้
ยังไม่เลยครับยังไม่รู้เลยครับ
ตามรักคุณใจ
นะครับยังไม่รู้เลยนะครับ
เจ๊ไม่ทำนิ้วอ่ะอันนี้มาจากภาษีเจริญนะคะ
ครับผม
อันนี้อำเภอเสนาค่ะ
ครับผม
แล้วก็มาจากรังสิตนะคะรับมาลายทางมาให้เลยเนี่ย
ครับ นะครับครับผม
นี่ปุ๊บคนขับรถมาแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลูกสาวลูกสาว
โดนบังคับค่ะ
นี่
ไม่ได้โดนเดี๋ยวโดนตีลูกสาวนี่
สวัสดีครับครับผม
ได้จ่ายตังค่ะ
ขึ้นบันไดได้เปล่า สวัสดีครับ หนูเนี่ยจอดได้คันใช่ปะ พี่ดา จอดได้คันปะ ฝั่งหนูจอดได้กว่า สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ ยังไม่ได้ติ้งเลยใครจะติ้งให้พ่อสักอีก6ใบแดงพ่อก็ จะได้แล้วนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน รอจนฝ่าจะได้ติ้ง วันนี้ลิเกใหม่มาแล้วครับ ว่องตะวัน สวัสดีครับสวัสดีจ้า ปูเสื้อนะครับปูเสื้อนั่งฟรีนะครับ มีไลฟ์มามีไลฟ์อาจจะเป็นที่ My Channel นะครับวันนี้ดูฟรีครับดูฟรีครับทุกคนครับ ปูเสื้อนะครับที่พ่อไทยให้ดูแล้วนะ ครับเจดูฟรีนะครับ ทุกคนใจดีครับใครติ้งพ่อไปติ้งเลย นั่งได้นั่งได้ ไฟมีไฟมี6ล้อเหรอเดี๋ยวเติ้ลนั่งนี่ ได้ได้ มีไฟเดี๋ยวเปิดไฟก็ทำมาให้แล้วนะ ลิเกใหม่มาคน3คนครับนี่มาแล้วนี่ครับนี่ฝากนี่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 ดาวร้ายฝันใจแม่ใหม่เป็นไง ทุกคนหนูติ้งให้พ่อ1ใบแดงขอบคุณค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวอีกหน่อยต้องอัด ระบบติ้งนะครับ ครับฝากมาด้วยนะครับนี่นะครับเป็นไง หล่อไหม นี่ ฝากมาด้วยนะทุกคนนะ ขอบคุณนะครับได้อีกหนึ่งใบแดงขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะลูกครับไข่ห้าใบแดงแล้วทุกคน อีกห้าใบแดงนะครับ คุณแอมมาไหมคะไม่น่าจะไม่ได้มามั้งครับเพราะเขาเล่น อยู่สองคณะเล่นกับคณะญาติเขาคือนพรัตน์ไม้หอมนะครับ ขอบคุณนะครับ